โอ้มีหลายอย่างบุฟเฟ่ข้าวแกงห้าสิบเก้านะคะมีหลายอย่างมากเลยนะนี่มีข้าวขาหมูด้วยก็มีขนมจีน ได้ไหม นี่ น้ำชา
จีน จีน นี่เครื่องเคียงแล้วมีอะไรอีกแม่
นี่มีก๋วยเตี๋ยวด้วย ก็มีก๋วยเตี๋ยวไก่กับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะ เออขั้นตอนง่ายๆคือเข้ามาในร้านแล้วเข้าไปชำระเงินก่อนนะถ้าเกิดเป็นเด็กก็คือครึ่งราคา
อันนี้
ใส่จ้าใส่เออครึ่งราคาเด็กนะครึ่งราคาแล้วนอกนั้นก็จะหกห้าสิบเก้าบาทแต่ว่า น้ำแข็งฟรีแต่น้ำซื้อเอานะคะแล้วก็เสร็จแล้วชำระเงินเสร็จก็เอาจานมาเลือกทานได้เลยนะคะเปิดสิบโมงเออไปดูกันว่ารสชาติเป็นยังไง ตัวบางทีเรา
อ๋อ
มาแล้วครับเมนูห้าสิบเก้าบาทของเรานี่ทั้งข้าวขาหมูข้าว ข้าวไอ้นี่นะขนมจีนและอันนี้ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ ดมมาชิมรสชาติ อืม อร่อยนะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอืม
ขาหมูก็อร่อย
ขาหมูอร่อยอ่ะ
จริงเนี่ยดูดิดูเนี่ยตักมาขนาดนี้
ขาหมูก็อร่อยเออดูขาหมูนี่ดิโอ้โห
<laughs> นี่บุฟเฟ่ต์เนี่ยชามแรกก็ขนาดนี้
ชุดใหญ่ บอกโอ้ย
อิ่มแบบไม่อั้น
พ่อค้าขายได้นะเนี่ยจานนี้จริงๆก็หกสิบแล้วนะ โอ้ คนเยอะมากเลยนะ
เสียตังค์เรียบร้อย
อยู่สายไหมนะเส้นที่มันใกล้ๆแมคโครกับ
เธอระวังตก
สายไหมเวนิว
ตรงนี้เลยมาตรงพระพิฆเนศเนี่ย
อืม อร่อย
มาสักการะด้วยเลย
อืม
ขนมจีนเป็นไง
ขนมจีนแกงเขียวหวาน
อ่าขนมจีนน้ำยาไหมเหรอแม่ผสมมา
อืมอันนี้น้ำยาน้ำแกงเขียวหวาน พูดถึงกินจานเดียวคุ้มมากเลย
โอ้ดูน้องเจอเลยก๋วยเตี๋ยวดูน้องเจอโอ้โห
อืม อืม
น้ำตกด้วยนะมีน้ำตก
อร่อยค่ะอยู่เส้นสายไหมมาลองกันนะครับห้าสิบเก้าบาทคุ้มมาก